สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนครับ มีมา พ้อกันในช่อง อัพ Channel อีกแล้วเนาะครับมื้อนี้ มื้อนี้สิพามา ชมสวนครับมื้อนี้ ก็ มาชมสวน สวนผสมผสานเนาะพื้นที่หนึ่งไร่ อยู่ที่ บ้านหนองบัวตำบลหนองบัวอำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ก็ ในแปลงนี้ก็มีพืชพันธุ์หลายชนิดครับ อยู่นำกัน ก็มีต้นยุ่งต้นพะยางเออต้นยางต้นพะยุงเนาะ อยู่นำกัน มีหลายอย่างครับบักซีดาก็มีครับ ฝรั่งกิมจู แต่ว่า มีวิธีการปลูกที่ ทันสมัยจักหน่อยบ่แม่นทันสมัยดอกแบบ ใช้อินทรีย์นะ ก็ได้มีการเอาอันนี้ครับผมได้เอาอัน ขี้ฝุ่นนี่ มา มาโรยรอบเหง้าครับ เพื่อที่สิให้เพิ่น มีอาหารกิน เตรียมไว้ครับเพราะว่าดอกกำลังออกแล้วสิได้เตรียมใส่ ใส่ดอกชุดใหม่นี่แหละครับจะเห็นเป็นหมากละ ก็ มีบักพร้าวน้อยครับ เขาเอิ้นว่า บักพร้าวน้ำหอมบักพร้าวน้ำหวานพวกนี้ครับ ต้นนี้ก็ปลูกได้บ่ทันโดนนะครับประมาณสามเดือน บ่ทันได้ใหญ่ขึ้นอยู่ ในสวนนี่ก็ ค่อนข้างจะมีพืชพันธุ์หลายอย่างครับ นี่ ต้นยางนี่อายุประมาณสองปีปีกว่าสองปีนะครับเริ่ม ใกล้จะท่วมหัวแล้วครับท่วมหัวแล้วก็มีครับพี่น้อง เรื่องแล้วครับ บ้านเมืองเฮาจะมีป่าไม้มันก็น่าอยู่นะครับนี่สวนนี่เล็กๆน้อยๆนี่ เฮาปลูกไว้ เวลาเฮามาเฮาก็หายเมื่อยจากการทำงานเลยครับเมื่อยๆล้าๆเอาไว้ถ้านอนเว้นไปจั่งซี้ ก็รู้สึกว่าดี อยู่ครับ นี่ ที่แรกก่อนหน้านี้มันก็เป็นป่าบักม่วงครับ ม่วงก็ต้นใหญ่ใหญ่พอสมควรเลยครับพี่น้อง เพราะว่า ปลูกไว้มันก็หลายปีแล้วนะครับได้เก็บขายอยู่ สองสาม เทื่อนี่แหละ ก็หลังๆมาต้นไม้ก็เริ่มใหญ่กว่าบักม่วงก็อยากเริ่มสิถูกตัดถิ้มไปแล้ว นี่ แต่ว่าไฮไลท์เลยก็คือนี่ครับ ต้น ต้นอิหยังวะต้นตะเคียน ตะเคียนทองปะ ปลูกไว้ได้ประมาณสี่เดือนแล้วครับสามเดือนสี่เดือน พอแต่สิติดครับ บ่ทันได้ใหญ่แล้วครับที่แรกก็ตายแล้งพอแต่เริ่มหลังๆมาก็เริ่มสิใหญ่แล้ว แตกยอดใหม่แล้ว แก้วมังกรก็มีเด้อครับพี่น้อง แก้วมังกรนี่ก็ ผมก็ปลูกไว้โดนแล้วล่ะเป็นปีแล้ว มันมาปลูกแล้วแล้วมันถึกฝนแล้วมันก็มาท่วมแล้งมันก็บ่ใหญ่ครับอยู่ในห่มเนาะ เอ้า แต่ว่าอันนี้มันมีไข่พร้อมป่ะ มันคือไข่อิหยังครับ ผมเห็นว่าไข่แตกมันไข่อิหยังมีโตบ่ บ่มีโตวะ แต่ว่าไข่แตก มันบ่รู้ว่ามันเป็นไข่อิหยังครับมันเป็นรังอิหยังบุรังนกหยัง ไข่ใหญ่เป็นตัวใหญ่อยู่ครับ อืม ต้นไม้ หลากหลายสายพันธุ์ครับ สวนป่า อยู่ที่ สีสันสวยงามมากครับเบิ่งโลด ต้นไม้มีเถียง เถียงนี่เอาไว้ถ้านอนเว้นครับแต่ว่าบ่มีโอกาสได้มานอนนะครับเฮ็ดไว้ซื่อ บ่รู้ว่าสิมีเวลาว่างได้มานอนบ่ เพราะว่า มัน ยากเนาะครับ บรรยากาศ เข้ามานี่รู้สึกว่าเข้าถึงบรรยากาศเลยครับเพราะว่าบ้าน บ้านเฮานี่มันเริ่มป่าไม้มันเริ่มสิน้อยลงแล้วเนาะครับ ก็เลย มันก็เลยรู้สึกดีเดะคันเข้ามามีต้นยางต้นหยังเพราะว่าแถวแถวบ้านมันบ่มีบ่มีต้นยางเลยครับนอกจากสิเอามาปลูกไว้ ก็ค่อนข้างที่จะใหญ่พอสมควรล่ะครับ แต่ว่ากกบักต้องนี่ก็ใหญ่ไวเลยครับกระท้อนนี่ ต้นบักใหญ่เลย อัน พะยุงไหหลำครับนี่ ไหหลำหำไหล ต้นใหญ่แล้วครับอายุสี่ปี สามสี่ปี ต้นใหญ่ก็ใหญ่ต้นน้อยก็น้อยคือเก่าล่ะครับบ่ใหญ่ขึ้นไปไสดอก นี่ หลากหลายสายพันธุ์ครับ ไหหลำคือกันครับ แต่ว่าอันสูงๆนั้นแม่นอัน พะยุงไทยครับ อายุสามปี ต้นบักใหญ่เลยครับนี่สูงๆกว่าหมู่นี่ มีแต่พะยุงไทยเลยเด้ ใหญ่เร็วคักครับ ผมก็ยังว่าอยู่ ปลูกพะยุงไทยนี่ผู้ใดว่ามันสินานได้ขายผมว่าคันปลูกตั้ง ตั้งใจสิปลูกอีหลีนี่เวลาบ่โดนเดะผมว่าปลูกถิ้มไว้เราบ่สนใจมันนี่ สิบปีก็บ่โดนเดะเวลาแป๊บแป๊บ สิบหรือว่าสิบห้าปีนี่เวลาแป๊บเดียวผมว่า ได้ขายละ จั่งใดก็ได้ขายผมว่าเพราะว่าแต่ขนาดสามปีก็ยังใหญ่ส่ำนี้เนาะ พี่น้องคิดเบิ่งเด้อ ครับผมคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ